ซาร่าเข้าสายพอดีซาร่ายิงเลยครับเรียบ
Mo SaLah นักเตะที่ประสบความสำเร็จที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ พาทีมนกแดงลิเวอร์พูลเป็นแชมป์คว้ารางวัลดาวยิงสูงสุดของลีก เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของฤดูกาลและนักข่าวลงความเห็นให้เป็นนักเตะแห่งปี รู้ซึ้งถึงบทเรียนยกมือให้สุด โมเปิดใจนะครับว่าสัญญาใหม่ที่ได้เนี่ยไม่ได้มาจากฟอร์มในสนามอย่างเดียว แต่เพราะโดนติคาสนามซ้อม
He showed me a few clips of mine and said, like, with this Mo.
มีวันหนึ่งเนี่ยโค้ชเรียกผมมาแล้วก็เปิดคลิปในช่วงวอร์มอัพก่อนซ้อม คือปกติเนี่ย ผมอยู่หลังสุด แต่วันนั้นน่ะผมดันเป็นคนแรกอยู่หัวแถวเลย คือนักเตะ top top หลายคนเขาติดโปรแกรมทีมชาติ แต่ผมไม่มีภารกิจนั้น ดังนั้นวันนั้นก็เลยมีแค่ผมกับผู้เล่นอายุน้อยที่ยังไม่ติดทีมชาติ และช่วงนั้นเป็นช่วง pre-season ฤดูกาลยังไม่เปิดซะด้วยซ้ำผมก็อยู่หน้าสุดเลย ซึ่งก็ยอมรับนะว่าผมก็ไม่ได้ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์เอานักเตะ full team ก็ไม่มาฤดูกาลก็ยังไม่เปิด ผมก็วิ่งแบบไม่เต็มร้อยทำอะไรแบบอ่ะอ่ะจะให้ซ้อมก็ซ้อมอ่ะอบอุ่นร่างกายชิวๆชิวๆโค้ชอาร์เนอร์สล็อตโค้ชใหม่นี่ไม่เกรงใจเลยฮะ เรียกโมมาเลยโมดูนะ คุณอยู่คนแรกใช่ไหมดูคนที่สองที่อยู่หลังคุณเดพอเขาเห็นคุณชิลเขาก็ชิลอ่ะดูคนที่สามเดคราวนี้ดูทั้งแถวดิ เอื่อยเฉยชิลเหมือนคุณเลย เห็นไหมหัวเป็นยังไงหางก็เป็นอย่างนั้น คุณนะมีอิทธิพลกับคนรุ่นหลัง มากกว่าที่คุณคิด มากกว่าที่คุณเห็นนะ ChampJudPai มองว่าโอ้โหนี่ฉลาดมากนะฮะ เพราะว่าเป็นการติบวกชมครับ